มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะและปะแลนถ้าอยากเป็นแฟนแล้วอายนั้นมันสนหรือเปล่า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาเที่ยวจังหวัดลำปาง เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความสงบและธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์มากๆ และสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะพามานี้ คือบ้านโป่งน้ำร้อนอำเภอเสริมงามค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่เช็คอินของจังหวัดลำปางเลยก็ว่าได้ เพราะทั้งความสวย ทั้งความน่าสนใจ และเต็มไปด้วยกิจกรรมที่ทำให้ทริปนี้ไม่น่าเบื่อแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเที่ยวกับพวกเรากลุ่มเพื่อนกันวันละนิด วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวกันที่โป่งน้ำร้อนนั่นเองค่ะ ค่ะที่นี่นะคะก็เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งค่ะ ที่อยากให้ทุกคนได้รู้จัก เพราะทั้งสวยธรรมชาติก็ดีนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่ทำหลากหลายมากมายค่ะ
โป่งน้ำร้อนอำเภอเสริมงาม เป็นน้ำพุร้อนธรรมชาติที่เกิดจากพลังงานใต้พิภพ ดันน้ำแร่ขึ้นมาสู่ผิวดิน อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสเลยค่ะ น้ำใสสะอาด เต็มไปด้วยแร่ธาตุที่เชื่อกันว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งช่วยให้ผิวพรรณสดใส คลายความเมื่อยล้า และยังทำให้รู้สึกผ่อนคลายอย่างแท้จริง ย้อนเหตุการณ์กลับไปในอดีตนะคะ ชาวบ้านใช้แหล่งน้ำพุร้อนแห่งนี้ ใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งอาบน้ำ ทำอาหาร หรือแม้กระทั่งต้มน้ำร้อนสำหรับดื่มค่ะ ที่นี่จึงไม่ใช่แค่แหล่งธรรมชาติ แต่ยังเป็นแหล่งทรัพยากรที่ผูกพันกับชุมชนมาชั่วอายุคน ต่อมามีการพัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ แต่ยังคงบรรยากาศเรียบง่ายและธรรมชาติไว้อย่างครบถ้วน และกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยถ้ามาโป่งน้ำร้อนอำเภอเสริมงามก็คือ ต้มไข่ในบ่อน้ำร้อนค่ะ เขาจะมีตะกร้าเล็กๆให้เราใส่ไข่ลงไปในบ่อ รอประมาณ สิบห้า นาที ไข่ก็จะสุกกำลังพอดี หอมอร่อย แถมยังได้ความรู้สึกฟินๆ ที่ได้ต้มไข่ในน้ำพุร้อนอย่างเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
เมืองแคนนคร ความสุขทุกตอน ไม่ว่าวันไหนก็ไม่มีวันจางหาย จะมีเธอและฉัน มิตรไมตรีที่เราผูกพัน กันเสมอไป สุขล้นใจไม่มีวันจาง นครลำปางเมืองแห่งความสุข ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำมากก็คือการแช่เท้าในน้ำร้อนค่ะ ความอุ่นกำลังพอดีเลย ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย เลือดไหลเวียนดีขึ้น โดยเฉพาะใครที่เดินทางท่องเที่ยวมาเหนื่อยๆ แวะมาจุ่มน้ำสักพักก็คือสบายสุดๆไปเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า ก็ครูเกษมตาวิโล น้องอยากฮู้ตี้มาของตี้นี่อะเจ้า ว่าเกิดขึ้นได้จั่งใด
สำหรับบ่อน้ำร้อนนี่นะ เอ่อมันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ตามที่ลำห้วยแม่เสริม เอ่อเมื่อก่อนคนมาแอ่วเนาะคนมาแอ่วมาก็บ่บ่มีที่ แต่แจ้เช้าแจ้หยังที่ตามลำห้วยในเวลาหน้าหน้าน้ำมาก็น้ำหลากก็จะบ่ได้แจ้น้ำจะนัก นะแล้วก็หน้าแล้งหน้า นอกจาก หน้าแล้งหรือว่านอก นอกเหนือจากฤดูฝนแล้วก็หน้าแล้งก็มีวัวของสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านมาชอบกินพงกินน้ำแร่นะก็จะมาถ่ายมูล พันที่ข้างใต้สะพานทำให้เหม็น เจ้าหมู่นักท่องเที่ยวมาแอ่วก็ ต้องต้องเหม็นเจ้บ่ได้อะเหม็นที่วัวนะก็เลยมีความคิดแม่บ้านมีความคิดก็เลยมาแผงรางแจ้เท้าไปดูดังที่ตังสันกำแพงหรือว่าที่ กำแพงเพชรมาหรือว่าบ่อน้ำร้อนที่เกาะคาก็เลยมาปรับปรุงในในในบริเวณของบ้านของของของตัวครูเองนะ เมื่อปีสองพันห้าร้อย อืมห้าสิบเก้านะห้าสิบเก้านี่นะ อ่าได้ทำมา หลังจากนั้นก็ได้ประชาสัมพันธ์ถึงแม่บ้านถึงลูกสาวได้ลงเฟซลงไลน์ไปนักท่องเที่ยวก็มารู้รู้จัก
วันนี้พวกเราได้แต่งตัวชุดชนเผ่าเพื่อเข้ากับบรรยากาศด้วยค่ะ ที่นี่ยังใกล้ชุมชนท้องถิ่นและมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและอบอุ่น พวกเราได้มาพูดคุยกับตาตายายๆในพื้นที่ด้วยค่ะ น่ารักมากๆ บรรยากาศก็อบอุ่นเป็นกันเองสุดๆไปเลยค่ะ และบริเวณใกล้ๆ ก็จะมีร้านขายของเล็กๆในชุมชน ฝากขายของ ขายอาหารง่ายๆ ใครที่แวะมาเที่ยวก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะคะ จะได้สนับสนุนคนในพื้นที่ไปด้วยค่ะ อีกทั้งผ้าทอของหมู่บ้านโป่งน้ำร้อน ถือเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาพื้นบ้าน และวิถีชีวิตของคนในชุมชน ชาวบ้านยังคงสืบทอดการทอผ้าด้วยวิธีดั้งเดิม โดยใช้กี่ทอมือและเส้นใยธรรมชาติเป็นหลัก มีการย้อมสีด้วยวัตถุดิบธรรมชาติรอบตัว ทำให้ผ้ามีสีสันอ่อนนุ่ม ดูอบอุ่น และเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านโป่งน้ำร้อนค่ะ ชาวบ้านและคนในชุมชนได้นำผ้าทอมาใช้ในชีวิตประจำวัน และในโอกาสพิเศษทางประเพณีต่างๆ อีกทั้งยังได้รับการพัฒนาให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตสมัยใหม่ เช่น การเย็บให้เป็นกระเป๋าหรือของที่ระลึก ซึ่งช่วยให้สร้างรายได้ ส่งเสริมเศรษฐกิจรากฐานของชุมชนค่ะ ดังนั้นผ้าทอของหมู่บ้านโป่งน้ำร้อน จึงเป็นทั้งมรดกทางภูมิปัญญาที่สะท้อนให้เห็นรากเหง้าทางวัฒนธรรม และเป็นสินค้าชุมชนที่สามารถต่อยอดทางเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืนค่ะ
พี่อีในเนาะอากิแก้หมู่บ้านโป่งน้ำร้อนอำเภอเสริมงามเลือจังหวัดลำปางเนาะที่ซอปะกิยอที่ซอเล่นมือซาโมเฮฮาเฮโลแกวเฮฮาสกีสกอเฮแบบมีโฮมสเตย์เจโฮมสเตย์โอเจที่ซอนมือเฮมีบรรยากาศกีราเนาะที่ซอนมือเฮฮานี่เฮโลแกวเซเนาะเฮฮาเฮแบบเฮโอบรีโอซาซาเนาะเฮแกวมงกาพัตตีเฮแกวแบบโมป่าเฮแกวครอบครัวเซที่ซอเลฮาสกอ โอเค ตับลือ ตับลือ
ถ้าใครได้มีโอกาสแวะมาเที่ยวลำปาง อย่าลืมมาเช็คอินที่นี่นะคะ รับรองว่าจะได้ทั้งความประทับใจและความทรงจำดีๆกลับไปแน่นอนค่ะ